จับสลากฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายไทยอยู่กับจีนออสเตรเลียและอิรักหนักหรือเบาคอมเมนต์กันมาครับการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก นะครับจับออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าไทยเราอยู่ในสายดีร่วมกลุ่มกับอิรักนะครับออสเตรเลียและจีนนะครับถามว่าหนักไหมก็ถือว่าไม่หนักไม่เบานะครับเพราะว่าในการแข่งขันรอบสุดท้ายของฟุตบอลทุกรายการนะครับมันแข็งทั้งนั้นนะครับเราเริ่มจากกลุ่ม A เราลองไปดูกันก่อนว่าสายอื่นเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสาย A ซาอุดิอาระเบียเวียดนามจอร์แดนคีร์กิสถานน่าจะเป็นสายที่ถ้าเทียบกันด้วยชื่อชั้นน่าจะเบาที่สุดนะครับสาย B ญี่ปุ่นกาตาร์ ยู เอ อี ซีเรียอันนี้หนักแน่นะครับทั้งญี่ปุ่นอ่ะกาตาร์ ยู เอ อี ก็ถือว่าเป็นทีมทีมแข็งนะครับกลุ่ม C อันนี้เป็น Group of Death ก็ว่าได้นะครับอุซเบกิสถานซึ่งในรุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยอุซเบกเก่งมากนะครับอยู่ร่วมกลุ่มกับเกาหลีใต้อิหร่านและเลบานอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสายของไทยที่เราอยู่ร่วมกับออสเตรเลีย จีนแล้วก็อิรักก็ถือว่ามันหนักอยู่แล้วนะครับอ่ะหนักแน่เนี่ยออสเตรเลียรูปร่างสูงใหญ่นะครับอิรักแข็งแกร่งนะครับจีนเนี่ยถือว่าเราก็พอสู้ได้นะครับแต่ถ้าดูกันจริงๆทั้งสามทีมเนี่ยเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นต่อแต่ก็ไม่ได้เป็นรองมากมายนักนะครับโดยโปรแกรมของทีมไทยเราที่จะลงสนามในฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียคราวนี้นะครับเริ่มกันตั้งแต่ปีใหม่เลยนะครับเก้า มกราคมที่ ซาอุดิอาระเบียเราจะเจอกับออสเตรเลียก่อนนะครับ นัดต่อมา สิบสอง มกราคมเจออิรักและนัดที่สามเจอจีนนะครับจริงๆถ้า อยากได้โปรแกรมสวยๆเนี่ยมันควรจะได้เจอจีนก่อนนะครับคือเจอเบาไปหาหนักแต่นี่เราเจอหนักลงมาหาเบานะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยออสเตรเลียนัดแรกนะครับอย่างน้อยยังไงเนี่ยนัดแรกนัดที่สอง เราควรจะมีอย่างน้อยสามคะแนนจึงจะได้ลุ้นนัดสุดท้ายกับจีนนะครับซึ่งเจอกับออสเตรเลียนะครับผมก็ยังมองว่าไทยเราสู้ได้ครับเราได้เรื่องความคล่องแคล่วนะครับ ออสเตรเลียได้ความสูงใหญ่เจออิรักนี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่เราเจอกับงานหนักของฟุตบอลตะวันออกกลางนะครับสองเกมนี้เป็นสองเกมที่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องพยายามมีให้ได้อย่างน้อยสามคะแนนเก็บชัยชนะให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งนัดนะครับแล้วจึงจะไปวัดกับจีนซึ่งถ้าไปถึงตรงนั้นเรามีโอกาสที่จะเข้ารอบครับนี่คือการแบ่งสายฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย